ดีเจพุฒเปิดใจภรรยาเตรียมออกวงการไปเลี้ยงลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถว่าที่คุณพ่อลูกหนึ่งที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับดีเจพุฒ พุทธิชัย โดยล่าสุดได้ออกมาพูดถึงภรรยาจุ๋ยวรัทยา เตรียมออกจากวงการแล้วจริงหรือไม่ เผลอแป๊บๆเข้าสู่อายุ แปด เดือนแล้วสำหรับว่าที่คุณแม่คนสวยจุ๋ยวรัทยา ที่ตอนนี้กำลังจะมีทายาทคนแรกกับสามีสุดเลิฟดีเจพุฒ พุทธิชัย และมีการเฉลยแล้วเรียบร้อยว่าเป็นลูกชายนั่นเอง ตอนนี้ก็เรียกกันว่าน้องพีเจ และล่าสุดว่าที่คุณพ่อป้ายแดง ดีเจพุฒได้ออกมาพูดถึงภรรยาจุ๋ยวรัทยา เตรียมออกจากวงการแล้วจริงหรือไม่ โดยหนุ่มพุฒบอกว่าไม่ได้ลาออก แต่แค่เบรกไปเลี้ยงลูกชายให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คงอาจจะกลับมารับงานอีกครั้ง ส่วนตัวเขายังอยากเล่นละครอยู่ ถ้ามีบทบาทที่ท้าทายก็พร้อม comeback รวมถึงมีโปรเจกต์การเป็นผู้จัดละครอยู่ และมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลด้วย